อันนี้ครูยืม ผมของ แอลมา เป็นผมที่ยีไม่ได้นะคะยีไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะลองก้าวแบบไม่ต้องยีผมดูนะคะก่อนอื่นก็เอาผมด้านข้างมานะคะเอาผมด้านข้างมาแล้วผูกหนังยางไว้นะคะแล้วก็พลิกผมขึ้นไปนะคะพลิกผมขึ้นไป นะคะเพื่อให้ผมด้านตรงตรงเนี้ยมันเป็นเกลียวนะคะมันเป็นเกลียวเป็น นะคะเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะลองเก็บผมฝั่งนี้มานะคะ ทีนี้อันเนี้ยมันจะต้องใช้น้ำยา อะไรอะกันความร้อนเพราะว่าน้ำยากันความร้อนเนี่ยมันจะมันจะลื่นหน่อย ผมผมอันนี้มันเป็น ผมที่ยีไม่ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูนะคะ อันนี้เราเอามาจากฝั่งนี้นะคะแต่เราโยกไปฝั่งนู้นเนาะโยกไปฝั่งโยกไปฝั่งนู้นเพื่อ แล้วก็ เอามือเอามือเข้าไปนะคะเอามือเข้าไปแล้วหยิบผมลงมา แล้วหยิบผมลงมานะหยิบผมลงมาปึ๊บ นะคะโอเคนะอ่าทีนี้ฝั่งไหนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะหยิบผมมา อันนี้เป็นก้าวแบบง่ายๆนะคะแบบวัยรุ่นนะคะไม่ได้ยีผมนะคะ ไม่ได้ยีผมกรณีลูกอ่า ลูกค้าไม่อยากยีอาจจะเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะอ่าเสร็จปุ๊บเมื่อกี้นี้เราหวังไปนี้ไหมอันนี้เราก็จะมาฝั่งนี้นะคะเราก็จะมาฝั่งนี้ ทีนี้ช่อต่อไปนะคะช่อต่อไปอันนี้จะไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นข้างหน้าเท่าไหร่เพราะว่าผมข้างหน้าก็จะแบบหวีเรียบๆง่ายๆนะคะเพราะว่าด้านหน้ามันเอามาไว้ข้างหลังหมดแล้วนะคะ ก็คือแค่แค่พลิกผมไปพลิกผมมานะคะผมทรงนี้นะคะ มันจะยากไอ้ตรงมันพันกันนะคะมันพันกัน ดูว่าผมที่เราดึงมาเนี่ยเป็นผมช่อไหนนะคะแล้วก็เก็บกลับไปนะคะเก็บกลับไป อ่า ทีนี้เราดึงมาทางนี้แล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้เราก็มาเก็บช่อนี้นะคะเก็บช่อนี้ ก็กลับมาฝั่งนี้นะคะกลับมาฝั่งนี้ เอาไว้ เอาผมด้านนี้ไว้ข้างนอกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาไว้ข้างในมันจะพองนะคะเอาไว้ข้างนอกแล้วก็เราก็พลิกมานะคะพลิกมาฝั่งนี้ นะคะแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปตรงนี้ตรงช่อนี้นะคะตรงช่อ ช่อนี้ นะคะช่อแรกของอันนี้ เพื่อที่มันจะได้เป็นช่อเดียวกันนะคะ จับให้ดีๆแล้วก็เอามือล้วงเข้าไป นะคะ แล้วก็จับผมขึ้นมานะคะ จับผมขึ้นมา ปึ๊บแล้วก็หวีลงมา เห็นไหมคะหวีลงมา เราดูว่าผมช่อนี้เราพยายามดึงดูซิว่ามันเป็นผมพวงช่อไหนแล้วเราก็ดึงให้มันตึงๆนะคะดึงให้ตึงๆมองเห็นไหมเนี่ย ดึงให้ตึงๆช่วงตำแหน่งที่เราดึงมานะคะอ่า เสร็จปุ๊บ โอเคเสร็จแล้วเนาะทีนี้เราก็จะมาดูช่อต่อไปเนี่ยไม่ต้องใช้หวีอะไรเลยเพราะว่าผมมันพันกันนะคะอ่ากรณีคนที่ฟอกสีผมมาก็จะเป็นแบบนี้แหละคนจริงๆก็จะเหมือนกันนะคะ เอาผมไว้ข้างล่างนะคะไว้ข้างล่างนี้อย่างนี้นะคะอ่า นะคะ เสร็จฝั่งนี้ก็เหมือนกันไว้ข้างล่างนะคะ ไว้ข้างล่างแล้วเสร็จปุ๊บพอไว้ข้างล่างแล้วข้างบนเนี่ยเราก็จะคล้ายๆถักเปียนะคะคล้ายๆถักเปียคือเอามาซ้อนกันนะคะเอามาซ้อนกัน นะเห็นไหมคะ ซ้อนกันแบบนี้นะ เสร็จเก็บขึ้นนะคะเก็บขึ้นเก็บผมขึ้น เอากิ๊บ เอากิ๊บปักเป็ดก่อนเก็บไว้ก่อนนะคะเสียบไว้ก่อน นะคะอ่า กิ๊บปักเป็ดเสียบไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่เรายังไม่ใช้กิ๊บดำเนาะ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็มาเหมือนกันฝั่งนี้มาฝั่งนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็โยกมา ยกมานี่นะคะ ยกมานี่ ซ้อนเข้าไปในนี้นะคะ เนี่ย มันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ อันนี้มันอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไว้ข้างล่าง คล้ายๆกับถักเปียนะคะ คือถ้ามันอยู่ข้างบนแล้วเราต้องเอาลงข้างล่าง ไม่อย่างนั้นผมมันจะไม่มีตัวเกาะนะคะ ไม่มีตัวเกาะ เกี่ยว เกี่ยวผมขึ้นไป เห็นไหม เกี่ยวผมขึ้นไป แล้วก็เอาขึ้นไปรวมกันกับช่อบนนะคะ เอาขึ้นไปรวมกันกับช่อบน เห็นไหมคะ โอเคเนาะ อืม เดี๋ยวขยับนิดนึง เหยียบไปเหยียบมาผมหลุดไปแล้ว อ่ะ ทีนี้เรามาดูผมช่อบนอันนี้เนาะ เราจะเก็บยังไงดีนะคะ เรายืดขึ้นมา อันนี้อยู่ข้างล่างนะคะ มันอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นต่อไปมันต้องอยู่ข้างบนแล้วนะคะ อยู่ อยู่ข้างบน แล้วก็ตีโค้งกลับมานะคะ ใช้มือ ใช้นิ้วเรานี่นะคะ แยกเข้าไปนะคะ แยกเข้าไป แล้วก็จับผม พวกนี้จะแยงง่ายเพราะว่าผมเขามันหลวมหลวมนะคะ มันเป็นการทำงานแบบหลวมหลวม แบบเขาเรียกอะไร สบายสบายนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวปลายผมนี้เราจะอาจจะต้องซ่อนนิดนึง เพราะว่าปลายผมของเขามันไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนจริงๆ เราเอาผมเขามาทำเบบี้ลิสแล้วเนี่ย ถ้าปลายผมสวยเนี่ย เราก็โชว์ได้ แต่นี่ปลายผมไม่สวยเราก็เลยต้องซ่อนนะคะ ผมนี้ไม่มีการยีเลยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ยีนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูช่อล่างนะคะ ช่อล่าง อ่ะ ทีนี้มาดู มาดูช่อล่างนี้นะคะ ผมช่อล่างอันนี้ พวกนี้นะคะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ ก็คือม้วนเหมือนกันนะคะ ม้วนเหมือนกัน เขาอยู่ข้างบน พอเขาอยู่ข้างบน เราต้องเก็บเขาลงข้างล่างนะคะ คล้ายๆถักเปียนะคะ เก็บเขาลงข้างล่างนะคะ แล้วก็ แยกนะคะ เกี่ยวเขาขึ้นมานะคะ เกี่ยวเขาขึ้นมา เพื่อที่ให้เขามีตัวเกาะค่ะ พูดง่ายๆให้เขามีตัวเกาะนะคะ อ่า อย่างนี้ผมไม่เท่ากัน ถ้าผมเท่ากัน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้สเปรย์ช่วยนะคะ เราจะใช้สเปรย์ช่วย นะคะ อ่า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เราดูที่ว่าผมไปทางไหนอ่ะผมถ้าจะขึ้นฝั่งนี้ก็ไม่สวยใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราเก็บย้อนกลับขึ้นไปก่อน เก็บย้อนกลับขึ้นไปเราก็ใช้กิ๊บเหน็บนะคะ กิ๊บเก็บ โอเค ด้วยปริมาณผมที่เยอะนะคะ ผมที่เยอะ เพราะนั้น ครูก็เลยต้องติดกิ๊บไว้สองตัว เห็นไหมคะ ขอนิดนึง ตรงนี้ นะคะ เห็นไหมคะ ติดกิ๊บไว้สองตัว แล้วผมที่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะนั้นต้องแยก ต้องแยกช่อกันนะคะ ในการทำงาน ต้องแยกช่อกัน ไปรวมกันไม่ได้นะคะ อ่ะ ก็ดูนะคะ เอาช่อเล็กก่อนนะ เอาช่อเล็กก่อนว่าเราจะเอาช่อเล็กไปไว้ตรงไหนดี เราเก็บช่อเล็กก่อน นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บช่อ ช่อยาวที่หลังนะคะ ผมนี้ไม่ได้ยีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น มันจะลุ่ยๆนิดนึง เพราะว่าผมไม่เท่ากันด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นผมที่ยาวเท่ากัน ไม่ได้ยีก็จะสวยนะคะ แต่นี่ผมผ่านสไลด์มาแล้วนะคะอ่ะแต่อยากทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะไม่ยีผมเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ส่วนอันนี้ผมยาวนะคะ เราวกกลับมาได้นะคะ วกกลับมา ค่ะ วกกลับมาซ่อนผมนะคะ ซ่อนผมจากตรงนี้ ข้างในนะคะ เมื่อกี้ผมอยู่ข้างนอก เราเอาเข้าข้างในนะคะ เอาเข้าข้างใน แล้วดัดผมมานะคะดัดผมขึ้นมาโอเค อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปยุ่งนะคะ ทำ ทำ ทำทีละอย่างนะคะ ทีนี้อันนี้อยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่างนะคะ ดูซิว่าสวยไหม ถ้าไม่สวยเราก็ปรับปรุงได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เก็บติดกิ๊บไว้ก่อน อ่ะทีนี้มาดูช่อนี้นะคะ จะจะหมดแล้วนะคะ ช่อนี้นะคะ เราจะเก็บไว้ยังไงดีนะคะ เราจะเอาไว้ข้างบน ก็ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันมาจากข้างล่างใช่ไหมคะ มาจากข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูให้ดีๆ มาจากข้างล่าง พันตรงนี้เลยนะคะ พันลงมา ไปลงมา แล้วย้อนผมกลับขึ้นไปนะคะ ย้อนผมกลับ เริ่มเสร็จแล้วนะคะ ย้อมผมกลับขึ้นไปนะคะ นะคะนี่ เนาะโอเค ใช้สเปรย์นิดนึงเพื่อให้ผมมันกอดกันไม่งั้นมัน มันผมมันไม่เท่ากัน แล้วก็ เก็บผมเข้ามานะคะเก็บผมเข้ามาซ่อนปลายนะคะผมผมอันนี้ต้องซ่อนปลาย แยงเข้าไปตามช่องของของ ของช่อผมเนี่ยค่ะเหมือนซ่อนไว้ อ่ะบางคนเขาก็จะใช้ตัวนี้นะคะตัวนี้ดึงผมลงมาเลยนะคะดึงผมลงมา เพื่อง่ายเพราะว่ามือเราบางทีมันก็แยงไม่ถนัดเนาะอ่าดึงผมลงมา เนี่ยตรงนี้มันจะมีเป็น เนี่ย เพราะฉะนั้นวิธีก็คือเราจะต้องเอาสเปรย์ช่วยอันนี้คือ ผมที่มันชี้ออกมานะคะคือปลายผมที่มันสั้น นะคะวิธีวิธีแก้ปัญหาก็คือต้องใช้สเปรย์นะคะแล้วก็กดเขาลงไป แล้วก็กดเขาลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไดร์ค่ะช่วย นะคะใช้ไดร์ช่วยกดให้เขาลงไปนะคะส่วนช่อล่างนี้ที่เราเมื่อกี้เราดึงมาใช่ไหมคะอ่าทีนี้เราก็จะเอา ไปไหนแล้ววะ แป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวก่อนนะหยุดก่อนอ่ามานี่นะเห็นไหมคะแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป แล้วก็ซ่อนดึงเข้าไป ไปเพื่อซ่อนผมนะคะเพื่อซ่อนปลายผมแล้วก็เสียบเก็บปลายผมไว้ข้างในข้างๆข้างๆนี้นะคะเพื่อมองไม่ให้เห็นอย่าให้เห็นปลายนะคะ เพราะฉะนั้นผมแบบนี้มันจะมีลุ่ยๆลงมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรมันเป็นวัยรุ่นนะคะถือว่าเป็นแนววัยรุ่นก็ไม่ซีเรียส นะคะ ส่วนมากจะเป็นพวกวัยรุ่นทำกันเองนะคะทำกันเอง เอามือเอามือ ตบให้ผมเขาเข้า เขาพองขึ้นมานะคะเห็นไหมคะ ให้ผมก็พองขึ้นมาด้วยการเอามือตบนะคะส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดบกพร่องนิดนึงเขาเรียกจุดอ่อนจุดอ่อนของผมเห็นไหมคะจุดอ่อนของผม จริงๆถ้าเป็นผมสีดำเราจะใช้ เราก็จะใช้กิ๊บปุ่มดำใช่ไหมคะแต่ทีนี้ด้วยความมันเป็นสีทองอ่ะมันไม่ได้ไงเราไม่มีเราไม่มีกิ๊บปุ่มสีทองเนาะ เพราะนั้นเราก็ต้องใช้สเปรย์นี่แหละ นะคะใช้สเปรย์ แล้วก็เอาไดร์นะคะเอาไดร์เป่าเดี๋ยวครูหยุดโหนดนะ <coughs> เสร็จแล้วเนาะทีนี้ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะ ก่อนนะคะ โอเค ก็เป็นการก้าวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องยีนะคะไม่ต้องยี แล้วก็สานเข้าไป เอามือสอยหรือว่าเราจะใช้ไอ้ตัวเมื่อกี้ก็ได้ไอ้สีดำๆของครูอันเนี้ยค่ะ อันเนี้ย แยงผมนะคะ แยงผมออกมาแล้วผมมันก็จะเป็น คล้ายๆเปียอยู่นะคะ โอเคไหมคะอันนี้ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งที่ง่ายๆนะคะง่ายๆไม่ต้องยีกรณีไม่ต้องยีผมนะคะ เอาละค่ะก็จบแค่นี้เนาะถ้าเกิดเดี๋ยวครูจะถ่ายรูปให้อีกทีหนึ่งเนาะ